ภาวะขาดแคลนอาวุธของวากเนอร์กรุ๊ปที่เป็นทหารรับจ้างของรัสเซียที่ไปสู้รบในยูเครน เราพูดถึงกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปบ่อยมากนะครับ 3 วันที่ผ่านมาเราพูดถึงชื่อนี้ทุกวันแล้วเราก็พูดชื่อของผู้นำกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปอย่างเยฟกินี พิโกซินที่เป็นแกนนำกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปทหารรับจ้างแล้วก็มีการเกณฑ์นักโทษในเรือนจำรัสเซียไปสู้รบในสงครามยูเครนเราพูดถึงชื่อเหล่านี้ทุกวันครับทำไมผมถึงพูดชื่อเหล่านี้ทุกวันก็เป็นเพราะว่าเขาคนนี้รวมถึงกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปเนี่ย มีความสำคัญจริงๆนะครับว่าน่าจะมีบทบาทในสนามรบในการช่วยรัสเซียรบในสงครามยูเครนโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกที่ทุกคนกำลังจับตาอยู่ในตอนนี้ก่อนหน้านี้เราก็ได้รายงานแหละครับว่าแกนนำกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปอย่างเยฟกินี พิโกซินคนคนนี้เนี่ยนะครับออกมาโจมตีฝ่ายเดียวกันอย่างกองทัพและก็กระทรวงกลาโหมรัสเซียอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าตอนนี้วากเนอร์กรุ๊ปกำลังขาดแคลนอาวุธเพราะว่าส่วนกลางที่รัสเซียไม่ยอมส่งอาวุธมาให้ผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปชี้นะครับว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของการขาดแคลนอาวุธครับแต่เป็นเรื่องสายบังคับบัญชาของรัสเซียที่ดูเหมือนจะสกัดไม่ให้วากเนอร์กรุ๊ปได้อาวุธหรือไม่ ผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปถึงขั้นบอกเลยนะครับว่าใครก็ตามที่กำลังจะสกัด กีดกันไม่ให้วากเนอร์กรุ๊ปได้อาวุธเนี่ยนี่คือการกระทำที่เป็นเหมือนฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียที่ซ่อนที่เป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในกองทัพรัสเซียหรือเปล่า ซึ่งการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ของผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปกลายเป็นภาพที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่ามันสะท้อนถึงความไม่เป็นเอกภาพเกิดขึ้นในฝ่ายกำลังรบของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบังคับบัญชาหลักอย่างกระทรวงกลาโหมรัสเซีย กองทัพรัสเซียกับทหารรับจ้างอย่างวากเนอร์กรุ๊ปที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบแต่ว่าล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้ครับเพราะว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาของแกนนำกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปในแถลงการล่าสุดโดยปฏิเสธสิ่งที่ผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปกล่าวว่า มีการจำกัดการส่งอาวุธให้กับอาสาสมัครที่ไปช่วยรบในยูเครนครับแถลงการจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียฉบับนี้น่าสนใจมากเลยนะครับข้อแรกเพราะว่าแถลงการฉบับนี้ไม่เอ่ยแม้กระทั่งชื่อของกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปนะครับแต่ว่าระบุเพียงว่าเป็นกลุ่มนักรบในรัสเซียแล้วก็ใช้คำว่านักรบอาสาสมัครเท่านั้นอีกข้อหนึ่งที่สนใจที่มาจากแถลงการของทางการรัสเซีย ฟังแล้วอาจจะสัมผัสได้เลยนะครับว่านี่คือท่าทีที่แข็งกร้าวตอบโต้กลับไปยังวากเนอร์กรุ๊ปซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าวากเนอร์กรุ๊ปก็คือฝ่ายรัสเซียนั่นแหละเนื้อความในแถลงการช่วงหนึ่งระบุแบบนี้เลยนะครับว่าความพยายามใดๆที่จะสร้างความแตกแยกในเรื่องการสนับสนุนกลุ่มนักรบในรัสเซีย เป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ และจะยังส่งผลเป็นทางบวกให้กับฝ่ายตรงข้ามเองด้วย เห็นความ ลักษณะภาพอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดตั้งแต่ท่าทีของผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปจนมาถึงแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียไหมครับ ภาพนี้ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธได้ยากขึ้นทุกทีนะครับว่ามีสนิมเกิดแต่เนื้อในของสายการบังคับบัญชาของกำลังรบ ของฝ่ายรัสเซียเองตลอดช่วงเวลา1ปีของสงครามยูเครนที่ผ่าน แน่นอนนะครับว่าความแตกแยกนี้ฝั่งหนึ่งก็คือวากเนอร์กรุ๊ป ฝั่งหนึ่งก็คือกระทรวงกลาโหมและก็กองทัพรัสเซีย คำถามที่น่าถามต่อก็คือ แล้วคนกลาง คนที่มีหน้าที่ในการชี้ขาด อย่างประธานาธิบดีปูติน กำลังคิดยังไงกับเรื่องนี้อยู่ รู้ไหม ว่าสนิมเกิดแต่เนื้อใน ในกำลังรบของรัสเซียแล้ว นี่เป็นเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามมากเลยนะครับแล้วคำถามที่ตามมาอีกก็คือ ทำไม การแสดงความไม่พอใจ ของกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ป ถึงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ในช่วงเวลาที่สงครามยูเครนกำลังจะครบรอบ1ปี ในช่วงเวลาที่หลายคนมองว่านี่กำลังเป็นช่วงเวลาที่น่าสิ่วหน้าขวานกำลังจะเกิดการตัดสินใจใหญ่ของฝ่ายรัสเซียทำไมผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปถึงออกมาโวยพวกเดียวกันเองในช่วงเวลาที่รัสเซียควรจะมีเอกภาพ มากที่สุด มี2คำถามใหญ่ๆแล้วนะครับเราจะไปเริ่มจากคำถามแรกก็คือคำถามที่ว่าด้วยทำไมผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปถึงมาโวยในตอนนี้อเล็กซี่มูลาเวียฟผู้เชี่ยวชาญรัสเซียประจำมหาวิทยาลัยเคอร์ทินในออสเตรเลียให้สัมภาษณ์กับสื่ออัลจาซีราโดยชี้นะครับว่าสนิมที่เกิดแต่เนื้อในความไม่ลงรอยกันของฝ่ายกองกำลังรัสเซียที่จู่ๆก็มาปะทุรุนแรงในช่วงเวลานี้มีการตอบโต้ไปมาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าทางการรัสเซียกำลังอยู่ระหว่างการจัดทัพครับและตัวของเยฟกินี พริโกซินคนนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปเนี่ยก็น่าจะต้องการเข้าไปมีบทบาทนำในกองทัพรัสเซียมากยิ่งขึ้นผู้เชี่ยวชาญคนนี้ระบุว่ามันชัดเจนว่าผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปต้องการผูกขาดอำนาจในปฏิบัติการที่รัสเซียเข้าไปทำในยูเครน นี่แหละครับ ถ้ามองของการวิเคราะห์ ของนักวิเคราะห์คนนี้ก็จะมองได้ว่า สิ่งที่มีการ ยกขึ้นมาตี พายขึ้นมาในช่วงเวลาที่จะครบ1ปีของสงครามยูเครนในฝ่ายรัสเซียด้วยกันเองอาจจะเป็นเรื่องที่วากเนอร์กรุ๊ปต้องการมีบทบาทนำมากขึ้น ในการบังคับบัญชาสงครามยูเครนหรือไม่ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งแหละครับอีกคำถามหนึ่งที่เราทิ้งค้างเอาไว้ ว่าแล้วคนกลาง คนที่มีอำนาจชี้ขาด อย่างประธานาธิบดีปูติน เอายังไงกันแน่ รู้ไหม ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาที่แยกเป็นแม่น้ำสองสายในการสู้รบในยูเครนตอนนี้ กำลังแตกคอกันถึงขีดสุดแล้ว มีการประเมินนะครับว่าผู้นำรัสเซีย รู้ครับ และพยายามจะแก้ปัญหานี้อยู่ นี่เป็นการประเมินที่ไม่ได้มโนเอาเองไม่ได้มีเรื่องของแหล่งข่าวออกมาเปิดเผยนะครับแต่ว่าเป็นการประเมินที่มาจากการถอดรหัสสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีปูตินเมื่อวานนี้แหละครับเพราะว่าช่วงหนึ่งผู้นำรัสเซียชี้เลยนะครับว่าตัวเขาต้องการจบ เรื่องของการต่อสู้กันภายในให้ได้เสียทีรวมทั้งเรื่องของการทำงานที่ดูจะเป็นการแยกกันทำความขัดข้องหมองใจกันและเรื่องไร้สาระอื่นๆผู้นำรัสเซียบอกว่าต้องจบเรื่องนี้สักทีได้แล้วเพราะฉะนั้นเนื้อความในสุนทรพจน์ช่วงนี้ของประธานาธิบดีปูตินก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยแหละครับว่า 1. เขารู้ครับ ว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสายการบังคับบัญชาระหว่างกองทัพ กระทรวงกลาโหมรัสเซีย กับคนที่ไปสู้ในสนามรบอย่างวากเนอร์กรุ๊ป และดูเหมือนเขาจะพยายามหาทางแก้ไขมันอยู่ ทีนี้ ปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมรัสเซียหรืออีกฝ่ายหนึ่งวากเนอร์กรุ๊ปเนี่ย ทั้งสองฝ่ายต่างเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับประธานาธิบดีปูตินทั้งคู่นะครับ คำถามที่ไม่มีคำตอบตอนนี้ก็คือ สุดท้ายแล้วประธานาธิบดีปูตินจะต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่หรือจะบริหารความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหมู่คนใกล้ชิดที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยูเครนอย่างไร เรื่องนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับแต่ว่าพอประธานาธิบดีปูตินพูดแบบนี้ปุ๊บก็มีคนไปถามเยฟกินี พริโกซินเหมือนกันนะครับว่าเมื่อได้ฟังสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีปูตินแล้วเขารู้สึกอย่างไร คำตอบของแกนนำวักเนอร์กรุ๊ปก็น่านำมาถอดรหัสเหมือนกันนะครับเพราะว่าเยฟกินี พริโกซินบอกว่าตัวเขาเอง ยุ่ง เกินกว่าจะมานั่งฟังสุนทรพจน์ ของประธานาธิบดีปูตินและไม่ขอ ให้ความเห็นในเรื่องนี้ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับนี่เป็นสาเหตุเลยครับที่เรา พูดถึงเรื่องกำลังรบ พูดถึงกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ป ติดต่อต่อเนื่องกันมา3วันแล้วนะครับ เพราะดูเหมือนว่านี่จะเป็นชนวน เป็นควันไฟที่ทำให้เราได้เห็นภาพความขัดแย้ง ของสายการบังคับบัญชาในรัสเซีย ได้มากพอสมควรและก็ต้องจับตากันไปนะครับ ว่าประธานาธิบดีปูตินจะเอายังไงกับเรื่องนี้ ทุกคนมองเรื่องนี้ว่ายังไงครับการจัดการกับความขัดแย้ง ภายใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาของประธานาธิบดีปูตินจะเดินหน้าในรูปแบบไหน สุดท้ายประธานาธิบดีปูตินจะต้องเลือกสักฝ่ายไหม อยากให้ทุกคนแชร์กันมาได้นะครับ อาจจะเป็นความเห็นหรือข้อคิดเห็นก็ได้ว่า ท่านคิดว่าประธานาธิบดีปูติน ถ้าถึงวันที่ต้องเลือก เขาจะเลือกใคร ระหว่างคนที่อยู่ในสนามรบ อย่างวากเนอร์กรุ๊ปที่ตอนนี้ยังอยู่ในยูเครนนะครับ กับสายการบังคับบัญชาหลัก ที่อยู่ในกรุงมอสโก เมืองหลวงของรัสเซียที่เดียวกับประธานาธิบดีปูติน ทีนี้เราต้องมาพูดถึงความสูญเสีย 1 ปีสงครามยูเครนที่สูญเสียกันทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดมากแล้วว่าฝ่ายยูเครน สูญเสียเสียหายมากแค่ไหนในช่วงเวลา 1 ปีของสงครามยูเครน เพราะว่าความเสียหายนั้นรุนแรงจริงๆในฝ่ายของยูเครนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจ ความเสียหายเรื่องทรัพย์สินอาคารบ้านเรือน หรือว่าแม้แต่ความสูญเสียกำลังพลเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีการประเมินของฝ่ายที่ จับตาสถานการณ์ออกมาว่าความสูญเสียของฝ่ายยูเครนรุนแรงมากๆมากขนาดไหน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีการประเมินออกมาแล้วครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เป็นการประเมินออกมาจากองค์การสหประชาชาตินะครับว่า 1 ปีสงครามยูเครนที่ผ่านมา ทำให้มีพลเรือนของยูเครน ซึ่งก็คือประชาชนธรรมดาคนหาเช้ากินค่ำถ้าเปรียบเทียบก็คือเราท่านๆนั่นแหละครับ คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตในยูเครนเนี่ย เสียชีวิตจากสงครามยูเครนในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา อย่างน้อย 8,000 กับอีก 6 คนนะครับ ที่ใช้คำว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวเลขจริงๆแล้วทุกฝ่ายเชื่อว่าต้องมากกว่า 8,000 กับ 6 คน ซึ่งเป็นตัวเลขจากการประเมินนี้แน่นอน หน่วยงานของสหประชาชาติที่ออกมาประเมินเรื่องนี้คือสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับที่ระบุว่าในตอนนี้มีพลเมืองยูเครนเสียชีวิตอย่างน้อย 8,000 กับอีก 6 คน และมีพลเรือนยูเครนบาดเจ็บ 13,287 คนในช่วง 12 เดือนของสงครามยูเครน และอย่างที่บอกนะครับว่านี่ไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดครับหน่วยงานสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติถึงกับเปรียบเปรยเลยนะครับว่าตัวเลขนี้เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เพราะความยากลำบากในการเข้าไปตรวจสอบ ความยากในการเข้าถึงข้อมูล โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการสู้รบรุนแรง รายงานระบุเลยนะครับว่าหากนับตามการประเมินนี้ก็จะพบว่าพลเรือนยูเครนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากถึง 61% นะครับ เป็นผู้หญิง 39% ในจำนวนนี้มีเด็กเสียชีวิตอย่างน้อย 487 คน และบาดเจ็บ 954 คน พลเรือนส่วนใหญ่คือประมาณ 90.3% เสียชีวิตจากระเบิดครับ โดยมักพบการเสียชีวิตในพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่น รายงานฉบับนี้ยังระบุถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสังหารผู้บริสุทธิ์ การซ้อมทรมาน การคุกคามทางเพศ การบังคับสูญหาย แล้วก็การบังคับกักขังเป็นต้น ขณะที่รายงานการเสียชีวิตของพลเมืองในฝั่งรัสเซีย หน่วยงานของสหประชาชาติระบุว่าพบจำนวนพลเรือนเสียชีวิตในรัสเซีย 30 คน แต่ก็แน่นอนนะครับว่ายังไม่สามารถยืนยันข้อมูลนี้ได้เช่นกันครับ สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today